ษา ซี เอส เอส นะครับ ย่อมาจาก Cascading Style Sheet นะครับ เป็นภาษาที่ถูกออกแบบมานะครับ เพื่อการกำหนดรูปร่างหน้าตา นะครับ แล้วก็นำไปจัดเก็บ แยกแฟ้ม กับ ซี เอส เอส นะครับ กับตัว เอช ที เอ็ม แอล เนาะนะครับ แต่ก็สามารถเขียนลงไปในบรรทัดก็ได้ หรือว่าเขียนไว้ในส่วนหัวของ เอช ที เอ็ม แอล ก็ได้นะครับ ปัจจุบันนี้ก็สามารถที่จะเปิดเป็นเบราว์เซอร์ เปิดกับเบราว์เซอร์ของทุกค่ายได้ปกตินะครับ ลด ช่วยลดการใช้ภาษา เอช ที เอ็ม แอล ในการตกแต่ง เอกสารเว็บนะครับ เพราะว่า เดิมภาษา เอช ที เอ็ม แอล อ่ะมันในการตกแต่งเว็บอ่ะมันค่อนข้างที่จะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการนี้นะครับ ก็เลยใช้ ซี เอส เอส เนี่ยช่วยในการตกแต่งนะครับ ทำให้ขนาดไฟล์เล็กลง แล้วก็ดาวน์โหลดได้เร็วขึ้นนะครับ สามารถกำหนดรูปแบบ จาก style sheet ชุดเดียวกัน แล้วก็ใช้กับทั้งเอกสารนะครับ เช่น สมมุติว่าเป็นสไตล์ของการทำทฤษฎีหรือการคอมเมนต์หรือการบรรยายเป็นทิปทิปในเอกสาร เช่นแบบ เหมือน ทิปให้กับสมมุติมีเนื้อหาแล้วก็มีทิปเล็กๆให้กับเด็กๆเงี้ยแล้วตัวฟอนต์มันจะเป็นสไตล์เดียวกันอ่ะเราก็สามารถกำหนดสไตล์แล้วก็ใช้สไตล์นี้ add เข้าไปยังแต่ละส่วนของเอกสารในหน้าอื่นๆ มันก็จะได้สไตล์เดียวกันนะครับ ประโยชน์ของ ซี เอส เอส เนี่ยสามารถควบคุมการแสดงผลให้เหมือนกันหรือใกล้เคียงกัน แถมยังสามารถเราเอามา reuse ใน ในหน้าเว็บอื่นๆนะครับ หรือว่าเว็บไซต์ในใน ในตระกูลเดียวกันของบริษัทก็ได้นะ ก็จะเป็น template เดียวกันนะครับ สามารถกำหนดการแสดงเอกสารในรูปแบบที่เหมาะสมนะครับ สื่อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงผล บนจอภาพนะครับ บนกระดาษ เมื่อสั่งพิมพ์นะครับ บนมือถือบน พี ดี เอ บนแท็บเล็ตนะครับ ทำให้ เป็นเว็บไซต์ที่มีมาตรฐาน แล้วก็ ใช้ ซี เอส เอส กับเอกสาร เอช ที เอ็ม แอล ก็ทำให้เข้ากับ เว็บไซต์ได้ดีนะครับ ก็จะมีลักษณะนี้นะครับ ก็คือมี เอช ที เอ็ม แอล นะครับ นะครับ มี เอช ที เอ็ม แอล มีลิงก์ไปยังเอกสารที่แยกออกมานะ ตอนนี้เป็น My Style ซี เอส เอส นะครับ อันนี้ก็เช่นเป็นการกำหนด text shadow นะครับ ก็มี กำหนด เงาของตัวตัว ตัวตัวตัวอักษร จะเห็นว่ามีเงาเห็นไหมมีเงาเงา shadow ขวามือเห็นไหม นะครับ เสร็จแล้วก็ เราก็โหลดลิงก์ตัวนี้เข้าไปเข้าไปในเอกสาร เอช ที เอ็ม แอล ที่หัวส่วนหัวนะครับ แล้วเวลาเรากำหนดเนี่ย เอช วัน เนี่ยนะครับ element ของ เอช ที เอ็ม แอล มันก็ดึงเอาสไตล์ที่เรากำหนดไว้เนี่ยมาใช้ได้เลยนะครับ ไวยากรณ์ของ ซี เอส เอส มีอะไรบ้างอ่ะเนี่ยตัวเนี้ยนะครับที่เขียนแยกเนี่ยนะครับ มันเป็นการ เขาเรียกว่าปรับปรุง เอช วัน ปกติเรามี เอช วัน เป็นหัว เป็น header ถูกไหม header ก็คือทำให้ตัวเอกตัว ข้อความมันใหญ่เป็นหัวข้อนะครับ ทีนี้เราปรับปรุงให้มันมี shadow หรือว่าปรับปรุงสีปรับปรุงแบบเปลี่ยนฟอนต์อะไรแบบนี้นะครับ มันมีสไตล์ในมันมีไวยากรณ์นะครับ หรือ syntax ของตัว ซี เอส เอส นะครับ ตัวแรกเลยคือ selector ตัวนี้นะครับ selector เนี่ยจะเป็นแท็กของ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ซึ่งที่ที่เราจะเอามาปรับปรุงนะครับ ในที่นี้ตัวอย่างเป็น เอช วัน นะครับ จริงๆเป็นอันอื่นด้วยได้หมดนะครับ เช่น body p อะไรก็แล้วแต่ หรือ tag a ก็แล้วแต่ link อะไรอย่างเงี้ย นะครับ สามารถที่จะใช้เป็น selector ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยจะเป็น property property คือส่วนหน้านี้นะครับ เช่น color font size พวกนี้ property หมายถึงคุณสมบัติของตัว selector เช่น ฟอนต์อะไรนะครับ font size เป็นอะไรขนาดของฟอนต์นะครับ สี นะครับของของตัวอักษรเป็นอะไรนะครับ หรือว่า font style เช่นตัวเอียงตัวหนาพวกนี้นะครับ สามารถที่จะกำหนดลงไปได้นะครับ แล้วก็ value value เป็นเป็นค่าของ property เช่น color นะครับ ก็ให้เป็น blue นะครับ หรือว่าจะเป็นเลขเลขฐาน สิบหก ที่กำหนดสีก็ได้นะครับ หรือตัว font size ก็อาจจะเป็นพิกเซลอย่างเงี้ยนะครับ สิบสอง พิกเซล ยี่สิบสี่ พิกเซล อะไรแบบนี้นะครับ นะครับ ในการเรียกใช้ ซี เอส เอส เนี่ยนะครับ จะมีทั้งหมด สาม แบบนะครับ แบบแรกเลยก็คือเรียกใช้จากภายนอกนะครับ เรียกว่าเป็น external ซี เอส เอส นะครับ หรือว่าเอกสาร ซี เอส เอส จากภายนอกนะครับ ปวดฟันแป๊บนึง วิธีวิธีการนี้ก็เหมาะนะครับ กรณีที่มีเพียงหนึ่งสไตล์แล้วต้องการนำไปใช้ กับเอกสาร เอช ที เอ็ม แอล หลายๆไฟล์นะครับ เช่นสมมุติว่าเรามี ตัวเว็บไซต์นะครับของบริษัทนะครับ แล้วเราต้องการให้มันมี รูปแบบของ header เหมือนกันหมดนะครับ สีเหมือนกันหมด font style เป็นฟอนต์เหมือนกันหมดนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นการนำเอาคำสั่ง style sheet นะครับ อยู่ในลักษณะของ style type นะครับ แล้วก็ text ซี เอส เอส นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นจะเอามาบันทึกเป็นไฟล์ .css แล้วก็ทำการเหมือน include เข้ามา ก็คือมีการ ลิงก์เข้ามายังตัวไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล นะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างไม่เป็นไรนะครับ อ่า ทีนี้ ตัวเนี้ยเวลาเราลิงก์เนี่ยเราจะใช้คำว่า link rel นะครับ แล้วก็เท่ากับ style sheet นะครับ type text ซี เอส เอส นะครับ แล้ว sref ตัวนี้เป็นลิงก์นะ ตามด้วยชื่อไฟล์ที่เราเซฟเอาไว้ เราเซฟไว้เป็นสไตล์อ่าเป็นเป็นไฟล์ชื่ออะไร เราก็ลิงก์ตามชื่อ เช่นอ่า mystyle dot css เซฟเป็นชื่ออื่นก็ได้ แต่ว่าต้องเป็น dot css นะครับ อ่า สมมุติว่าตรงนี้เป็นเป็นเป็นเนื้อหาของไฟล์นี้ ก็เซฟไว้ต่างหาก แต่ว่าให้เซฟชื่อนี้นะครับ เวลาลิงก์ก็คือโหลดเข้ามานั่นเอง แป๊บนึงนะ โอเค อ่า อ่า ทีนี้เป็นเป็นลักษณะของ อ่าตัวอ่าตัวอ่า เอช ที เอ็ม แอล นะ ที่มีการโหลดเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะ อ่าทดสอบให้ดูนะครับ แต่ก่อนอื่นเราดูอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือเรามี เอช ที เอ็ม แอล เปิดปิดเหมือนเดิมนะครับ มี body นะครับ เป็นส่วนของ data นะครับ แล้วก็มีส่วน head ส่วน head เนี่ยจะเป็นการส่วนที่ใส่แท็กสีแดงๆเนี่ยนะครับ ก็คือลิงก์จากไฟล์ mystyle เข้ามาครับ รู้สึกไฟล์เป็นตัวนี้ป่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ แป๊บนึงนะ อ๋อ เขาไม่ได้มีแยกไว้นะ ก็คืออันนี้ก็น่าจะกำหนดไอ้ตัวนี้ไว้เป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูตัวอย่างนะครับ ต่อมาแบบที่สองก็คือเราใส่ ตัว ซี เอส เอส ไว้เป็น internal ก็คือใส่ไว้ในเอกสาร เอช ที เอ็ม แอล เลยใส่ไว้ในส่วนหัวนะครับ เราจะขึ้นต้นด้วย อยู่อยู่ระหว่าง head เปิดกับ head ปิดนะครับ จะขึ้นต้นด้วยสไตล์นะครับ แล้วก็สไตล์เปิดแล้วก็สไตล์ปิดนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ สไตล์เปิดสไตล์ปิดอยู่ในส่วน head เลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือแยกเขียนออกมาเป็นไฟล์ก็ได้ หรือว่านักศึกษาจะใส่ไว้ในนี้ก็ได้นะครับ มันต่างกันยังไงต่างกันตรงที่ว่าถ้านักศึกษามีมีโฮมเพจแบบมีเพจอ่ะ มีทั้งหมด ห้าสิบ หน้านะครับ แล้วก็ ใช้สไตล์เดียวกันหมด นักศึกษาก็แค่ add เข้ามาถูกไหม add เข้ามาเขียนไฟล์แยกแล้ว add เข้ามา เวลาแก้ไขก็แก้ไขที่เดียว แต่ถ้านักศึกษาใช้แบบนี้ แล้วมันมีทุกหน้าเลยก็ต้องไปแก้ทุกหน้าเลย เวลามันเปลี่ยนสไตล์อย่างเงี้ยก็ต้องไปแก้ทุกหน้าเลยนะครับ แล้วก็ แต่ว่าอันเนี้ยเหมาะสำหรับการที่จะแต่งสไตล์ให้กับหน้าเพจ ที่มันเป็น unique หมายถึงว่าเพจเนี้ยไม่ได้ซ้ำกับหน้าอื่นนะครับ ก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ อ่า สำหรับตัวอย่างนี้นะครับเขาก็ใช้เป็น เอช วัน นะครับ Color Red นะครับ Font Family เป็น Arial นะครับ ก็คือ เอช วัน เนี่ยจะถูก modify นะครับให้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ฟอนต์เปลี่ยนเป็น Arial นะครับ อันที่สองนะครับ tag P ตัวนี้ถูก modify ให้เป็นสีดำนะครับ ซึ่งเดิมมันก็ดำอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็ Font Family มันจะมี Arial นะครับ แล้วก็ font font weight เป็น bold ก็คือเป็นตัวหนาครับ Font Family เนี่ยมันสามารถกำหนดฟอนต์ไว้ได้ สี่ห้า อันแบบนี้ไล่ไป ถ้าเบราว์เซอร์มันไปหาฟอนต์ที่หนึ่งไม่เจอก็มันก็ไปเอาอันที่สอง สองไม่เจอก็หาอันที่สาม สามไม่เจอก็หาอันที่สี่ อะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ถ้าไม่เจอเลยก็เป็น default ของหน้าเพจไป อ่าอันนี้พอเปิดพอเปิดหน้านี้นะครับ มันก็จะได้เป็นแบบนี้ นะครับ ก็คืออันนี้เป็นส่วนของวิธีดูแลสุขภาพนะครับ ตัวนี้เป็นย่อหน้าแล้วก็แท็ก P นี่คือย่อหน้าแล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่ เว้นบรรทัดลงมานะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับอ่าก็จะได้สไตล์เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เวลากำหนดสไตล์ปุ๊บ ในในเนี้ย เอช วัน เป็น color red เนี่ย ทุกครั้งที่นักศึกษาใช้ เอช วัน ในในในหน้าเนี่ย มันก็จะถูกกลายเป็นสีแดงหมดเลยนะครับ แล้วก็ฟอนต์ก็เป็น Arial หมดเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้ถ้าเกิดเราแยกเขียนไฟล์ปุ๊บเนี่ย แล้วเราใช้ใน อ่า import มานะครับ ในทุกหน้า สมมุติเรามี สิบ หน้าปุ๊บ มันก็จะหัวข้อมันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้หมดเลยทุกอันนะครับ เวลาแก้แล้วเราเออเราไม่ต้องการสีแดงเราต้องการเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินก็แก้ทีเดียว แก้ในไฟล์นั้นทีเดียวนะครับ อันที่สามแบบที่สามนะครับ เราเรียกเขาเรียก inline ซี เอส เอส นะครับ inline เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าแก้แก้ในบรรทัดของคำสั่งไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือมีความเฉพาะด้าน เช่นแบบเหมือนเราต้องการแก้เฉพาะบรรทัดนี้นะครับ ต้องการแบบให้มันเป็นขีดเส้นใต้เฉพาะบรรทัดนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกำหนดในบรรทัดได้เลย ก็คือเป็นสไตล์เท่ากับอย่างตัวนี้นะครับ สไตล์เท่ากับแล้วก็มี border นะครับ ก็คือขอบ นะครับ เป็นขอบหนานะครับหนึ่งพิกเซลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สีเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ padding เป็นเท่าไหร่ นะครับ อ่า ก็กำหนดไปอย่างนี้ เป็น margin เป็นเท่าไหร่นะครับ อ่า ลักษณะ inline นะครับ อย่างเมื่อกี้ที่เราเขียนแยกไปเป็นข้างบนถูกไหม inline จะเป็นแบบนี้นะครับ เอช วัน แล้วก็ color red เหมือนกันเมื่อกี้ แต่เราแยกมาเขียน inline เลย ก็คือจะเขียนว่า style แล้วก็ color red แล้วก็ font family Arial แบบนี้นะครับ แต่นี้ประเด็นก็คือว่าถ้านักศึกษาใช้ทั้งหน้า มันก็ต้องเขียนอย่างเงี้ยทั้งหน้าถูกไหม ต้องต้องเขียนไปทีละแท็กนะครับ มันก็จะเสียเวลาเขาก็จะเขียนเฉพาะข้างบนนะครับ อ่า ทีนี้ในในหน้าในหน้าเว็บเพจเดียวกันจะใช้ ไอ ดี ซ้ำกันไม่ได้นะครับ ต้องชื่อ ไอ ดี อ่าต้องตั้งชื่อ ไอ ดี ต้องไม่มีช่องว่างไม่ขึ้นต้นด้วยตัวเลขนะครับ อ่า อันนี้เป็น syntax อ่า ซี เอส เอส syntax นะครับ ก็คือมี selector อย่างที่บอกไปนะครับ มี property แล้วก็มีตัว value นะครับ บางทีเขาก็นิยมเขียนไล่ไล่ลงมาแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดมันมีหลายบรรทัดไล่ลงมา มันก็จะดูสวยงามนะครับ อ่า นะครับ หรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวต้องมาดูตัวอย่างเนาะ อย่างตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น อ่า เอช วัน นะครับ แล้วก็ background color เป็น blue อย่างเงี้ยนะครับ อ่า นะครับ หรือว่า อ่า text align นะครับ กำหนดให้ text อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ ทีนี้มันมันมีหน่วยวัดหน่วยวัดนะครับ หน่วยวัดในใน ซี เอส เอส นะครับ ก็มีหลายอันนะครับ แต่ว่าที่ใช้บ่อยที่สุดก็คือเราใช้พิกเซลเนาะนะครับ พี เอ็กซ์ นะครับ ก็จะมีทั้ง อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม เป็นความสูงของฟอนต์นะครับ อี เอ็กซ์ นะครับ เป็นความสูงของตัวอักษรนะครับ แล้วก็พิกเซลเป็นสัมพันธ์กับค่าความละเอียดของ Canvas นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ก็บางทีเหมือนเหมือนหน้าจอนะครับ หน้าจอมันสมมุติว่าหน้าจอเรายาวเท่านี้ใช่ป่ะ แล้วเรากำหนดว่ารูปรูปอันนี้มีขนาด สิบเปอร์เซ็นต์ ของหน้าจอมันก็จะเล็กขนาดนี้สมมตินะนะครับ ไปเปิดในแท็บ